นายกรัฐมนตรียันเยียวยาประชาชนทุกกลุ่มยอมรับเหลือเงินจ่าย ห้าพัน บาทได้แค่เดือนเมษายนเดือนเดียวต้องรอเงินกู้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงเยียวยา ห้าพัน บาทรัฐบาลใช้งบกลาง ห้าหมื่น ล้านจ่าย เก้า ล้านคนได้แค่เดือนเดียวต้องรอลุ้นพรกเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทและเจียดงบแต่ละกระทรวงอีก หนึ่งแสนล้านบาทโดยคาดว่าจะผ่านขั้นตอนกฎหมายประมาณเดือนมิถุนายน หกสาม ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือที่ประชุมครม.ว่ารัฐบาลเป็นห่วงและให้ความสำคัญกับทุกอาชีพที่ได้รับผลกระทบแต่เรามีแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านคนมีแรงงานอิสระ เก้า ล้านคนแรงงานในระบบประกันสังคมจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนและเกษตรกรอีก สิบเจ็ด ล้านคนยังไม่นับรวมนิสิตนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วยผมเห็นใจและสงสาร ผมร้อนใจมากกว่าท่านคณะกรรมการที่กำกับดูแลและติดตามได้บูรณาการข้อมูลตรวจสอบการเยียวยาเพื่อให้ทั่วถึงแต่ในขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าเงินที่รัฐบาลจะนำมาเยียวยานั้นมาจากงบกลางจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาทเดิมจะเยียวยา สาม ล้านคนซึ่งจะเยียวยาได้ทั้ง สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนแต่เมื่อจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม มีจำนวนมากถึง เก้า ล้านคนทำให้รัฐบาลมีเงินเยียวยาได้เพียงแค่เดือนเดียวเพื่อรองรับประชาชนที่เดือดร้อนทั้ง เก้า ล้านคนพลเอกประยุทธ์กล่าวครับ โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่ากลไกการเข้าถึงการเยียวยาของรัฐเพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องใช้เงินจากหลายส่วนส่วนแรกเป็นการเจียดเงินจากงบประมาณของแต่ละกระทรวงร้อยละสิบต้องนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาตามขั้นตอนของการออกกฎหมายคาดว่าประมาณเดือนมิถุนายน หกสาม จะได้รับงบประมาณส่วนนี้จำนวน หนึ่งแสนล้านบาทส่วนที่สองรัฐบาลเตรียมจะออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทซึ่งตามขั้นตอนจะต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาใช้เวลาหลายเดือนแต่คาดว่าประมาณปลายเดือนเมษาหรือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะแล้วเสร็จครับรัฐบาลยอมรับว่าเรามีแค่ตัวเลขในการเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ไม่มีเม็ดเงินที่แท้จริงจำเป็นต้องออกกฎหมายมารองรับในการนำมาใช้จ่ายเยียวยาประชาชนขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวลรัฐบาลจะดูแลคนไทยอย่างดีที่สุดพลเอกประยุทธ์กล่าวครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าหลังจากประชุมครม.วันที่ สิบห้า เมษายนวันนี้จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้มีเงินจ่าย ห้าพัน บาทเพียงเดือนเดียวคือเดือนเมษายนครับแต่ก็ย้ำว่าไม่ให้คนไทยวิตกกังวล เนื่องจากรัฐบาลได้เจียดงบประมาณของแต่ละกระทรวงออกมาร้อยละสิบได้เงินจำนวน หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อที่จะนำมาช่วยเยียวยาครับซึ่งตามขั้นตอนของกฎหมายจะดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน หกสาม และนอกจากนี้รัฐบาลเตรียมจะออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทซึ่งขั้นตอนการพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายจะแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ณ สถานการณ์ปัจจุบันครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ